เฮโยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอ็คสมชื่อครับ โอเคครับผมก็เรื่องราวที่พี่จะนำมาเล่าในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวประสบการณ์ต่อยตีอีกแล้วครับผมซึ่งน้องๆก็อาจจะชอบนะซึ่งจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวพวกมึงหาว่ากูโม้ครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นใช่ไหมครับก็เป็นเหตุการณ์ที่พี่ครับได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งครับเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนพี่นี่เองนะครับแต่ว่าเขาก็ได้ไปมีแฟนครับแล้วไอ้แฟนมันคนนั้นก็คือมาด่าผมครับผมและเพื่อนก็เลยไปต่อยมันครับที่หน้าโรงเรียนเออซึ่งเรื่องราวเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็ถ้าคลิปนี้นะครับไม่มีคำหยาบนะครับผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นใช่ไหมครับมันเกิดขึ้นจากอ่าผมได้ไปคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับซึ่งรุ่นพี่คนนั้นก็เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนผมนี่แหละครับก็ผมครับก็ได้ไปคุยกับเขาก็สักพักหนึ่งเป็นหลายเดือนเลยนะผมก็คุยกับเขาโทรคุยกับเขาทุกคืนเลยผมก็คอยให้เขาทำการบงการบ้านให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ยให้ผมครับก็คือคุยกันนะเหมือนแฟนครับอืมประมาณนั้นเลยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับผู้หญิงคนนั้นครับเขาก็ได้บอกกับผมว่าเขามีแฟนแล้วนะตอนนั้นผมก็ตกใจอะไอ้ห่ามีแฟนได้ไงวะคุยกับกูอยู่ทุกคืนเออแล้วกูไม่ใช่แฟนเลยวะ <laughs> แล้วเขาก็บอกกับผมว่าเขาคิดกับผมแค่พี่น้องครับเอาอีกแล้วครับพี่น้องอีกแล้วครับ <laughs> โอ้โหตอนมหนึ่งไอ้ห่าคนคุยกับกูก็บอกว่ากูเป็นพี่น้องนี่มาอีกแล้วครับพี่น้องอีกแล้วโอ้โห
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
เออนั่นแหละครับพอเขาบอกผมว่าเป็นพี่น้องปุ๊บตอนนี้ผมก็อ่ะเข้าใจแล้วนะผมก็อ่ะโอเคครับพี่ก็นะครับขอบคุณครับที่แบบคอยคุยกับผมมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็คือเข้าใจแล้วอ่ะวันนี้ผมก็อ่ะยอมรับความจริงไปครับแล้วก็วันต่อมาครับตอนกลางคืนผมรู้สึกแบบเหงาไงเข้าใจไหมด้วยความที่เราอะคุยกับเขามาตลอดเลยไงเออหลายเดือนเป็นเวลาหลายเดือนแล้วแบบอยู่ๆแม่งไม่ได้คุยเนี่ยมันก็รู้สึกเหงาเว้ยผมก็เลยแบบแกล้งโทรไปหาครับพอโทรไปปุ๊บคราวเนี้ยรอสายครับเออแต่ว่าเขาก็ยังรับสายผมนะพอเขารับสายผมเสร็จปุ๊บในโทรศัพท์ผมมันก็จะขึ้นว่าประชุมสายคราวเนี้ยผมรู้แล้วว่าเอ้ยแม่งมันมีแฟนมันแอบฟังอยู่แน่เลยอะไรเงี้ยผมก็คุยนะก็คุยปกตินะผมก็ไม่ได้วางนะเว้ยคือถ้าวางปุ๊บมึงเสียฟอร์มเลยนะเออไอ้เหี้ยเสียฟอร์มเลยนะวางไม่ได้ครับผมก็คุยฮัลโหลครับพี่ทำอะไรอยู่ครับเงี้ยก็คุยปกตินะเออเนี่ยแต่ว่าแฟนมันก็อยู่ในสายนะเข้าใจไหมเหมือนกับผู้หญิงเขาก็แบบจะแบบเออพิสูจน์ด้วยว่าแบบเออไม่ได้คิดอะไรกับผมจริงๆอะไรเงี้ยแบบให้แฟนเขาฟังอะไรเงี้ยแล้วผมก็ทำเป็นไม่รู้ครับว่าเขาประชุมสายผมก็แกล้งถามครับเออพี่แล้วพี่ได้คุยกับแฟนอยู่ป่ะครับเนี่ยแล้วพี่เขาก็บอกว่าคุยอยู่ครับอะไรเงี้ยผมก็อ่าโอเคครับงั้นผมไม่รบกวนแล้วครับฝันดีนะครับอ่าผมก็บอกกับพี่เขาไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก่อนที่ผมจะวาง มันมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งครับพูดขึ้นมามึงเลิกยุ่งกับแฟนเพื่อนกูได้แล้วไอเด็กเออมันพูดขึ้นมาอย่างนี้เว้ยพอมันพูดเสร็จปุ๊บคราวเนี้ยผมก็บอกอ่ะแล้วมึงเป็นอะไรล่ะกูสวนเลยครับกูด่าเลยตอนนั้นผมก็ด่ากับมันอยู่พักหนึ่งครับไม่ได้ด่ากับแฟนพี่เขานะด่ากับเพื่อนมันครับซึ่งตอนนั้นอ่ะเข้าประชุมสายคุยกันอยู่สามคนครับก็มีรุ่นพี่ผู้หญิงแล้วก็แฟนเขาแล้วก็เพื่อนเขาครับซึ่งไอ้คนที่ด่าผมอ่ะคือเพื่อนไอ้ผู้ชายครับมันด่าผมครับมึงเลิกยุ่งกับแฟนเพื่อนกูได้แล้วไอ้เด็ก เออมันด่าผมอย่างนี้เลยเว้ยผมก็ด่าสวนแบบแล้วมึงเป็นอะไรล่ะโอ้โหแบบมันด่าผมเละมันด่ายันโคตรพ่อโคตรแม่ผมอะเออผมขอไม่พูดแล้วกันนะ มันด่าแบบไอ้แม่นู้นแม่นี้ไอ้พ่อนู้นพ่อนี้โอ้มันด่ากูยับครับแล้วก็มีอยู่คำหนึ่งครับด่ากูแบบกูยังวิบอะคือแบบมันบูลลี่หน้ากูจัดเลยมันบอกมึงไอ้เหี้ยหน้าแม่งยังยังไอ้นั่นนะเออยังประเทศเพื่อนบ้านนะมึงแม่งแบบโอ้โห ด่ากูยับแล้วมันก็มีอยู่คำหนึ่งมันพูดขึ้นมาทำให้กูแบบโคตรแค้น ไอเด็กยังใส่ตังหูแม่เหล็กอยู่เลยโอ้โหปัญหาว่าผมใส่ตังหูแม่เหล็กครับมึงคิดดูดิกูแบบแค้นแบบกูขึ้นเลยตอนนั้นนะมันด่าหน้ากูไม่เป็นไรครับมันหาว่ากูใส่ตังหูแม่เหล็กไอชิบหายกูของขึ้นเลยคราวนี้บอกได้มึงรอกูแป๊บนึงดูโทรหาเพื่อนกูก่อนด้วยความที่มันปากดีไงผมก็นึกถึงเพื่อนผมคนหนึ่งครับเพื่อนผมคนนี้ครับผมบอกเลยว่าปากแม่งที่หนึ่งไอเกมวาทินครับเพื่อนกูเพื่อนรักกูผมโทรหาไอเกมเลยฮัลโหลเกมเฮียแม่งมีคนแม่งลุมด่ากูว่ะไอเกมบอกใครใครมึงประชุมสายดิดูกูด่าแม่งเองผมก็โทรไปครับประชุมสายตอนนั้นก็มีอยู่ห้าคนแหละมีผมไอเกมแล้วก็พี่ผู้หญิงแล้วก็แฟนพี่ผู้หญิงแล้วก็เพื่อนมันอ่ะห้าคนพอประชุมสายปุ๊บไอเกมใครด่าเพื่อนกูไว้มันสวนมาเลยแล้วมึงอะไรไอเด็ก กูให้มึงเลยสองตัวมาดิมึงกล้าทำอะไรกูปะล่ะโอ้มันด่าแบบโอ้โหด่าแบบเฮียด่า <laughs> มันด่าพวกกูยับอะพวกกูแบบไม่ได้สวนนะไม่ได้คุยเฮียอะไรเลยไม่ได้โต้ตอบเลยมันด่าแบบโอ้โหแรปเหมือนมันแรปอะด่าไอ้แม่โอ้โหด่าเละครับด่ากูยับครับตรงนั้นผมก็แบบไม่ได้ตอบโต้อะไรมากนะแค่บอกมึงทำไมล่ะมึงทำไมล่ะมึงอยากให้กูเจอนะอะไรเงี้ยแล้วพอตอนหลังด่ากันแบบเยอะจนแบบเรื่องมันบานปลายไงเข้าใจไหมพี่ผู้หญิงเขาเลยกดวางครับกดตัดสายวางตัดจบไปเลยปุ๊บคราวนี้ก็คือก็ไม่ได้คุยอะไรกับพวกแม่งมันอีกนะผมก็มาคุยกับไอ้เกมสองคนครับไอ้เกมก็ถามว่าแอ็คใครวะไอ้เมื่อกี้นะที่มันด่าอยู่ๆมาด่ามึงนี่ไงผมก็เล่าไปครับว่าเรื่องเราเป็นอย่างนี้เออวันนี้ไอ้เกมบอกว่ามึงไปหาตัวมาเลยแอ็คมึงไปหาตัวมากูเอาแม่งแน่กูเอาแม่งจริงพอไอ้เกมบอกให้ผมไปตามหาตัวปุ๊บคราวนี้ผมก็เริ่มตามหาตัวครับผมเริ่มจากการเข้าที่เฟซรุ่นพี่ผมครับซึ่งมันก็จะมีการแบบกดไลค์อะไรอย่างงี้อยู่แน่ผมก็ไปดูครับไอคนนี้ใครว่าไลค์บ่อยๆเอออะไรเงี้ยผมก็เลื่อนดูอ๋อคนนี้โพสต์หาบ่อยๆนะผมเลยกดเข้าไปส่องครับแล้วก็มาดูอ๋อสงสัยเป็นคนนี้นะน่าจะเป็นคนนี้ครับแล้วผมก็ได้ทักเฟซไปถามพี่ผู้หญิงคนนั้นครับถามว่าแฟนพี่ใช่คนนี้ไหมเออพี่ผู้หญิงเขาบอกว่าใช่อ่ะโอเคแสดงว่าถูกตัวจะได้ไม่ผิดตัวและพอคราวนี้ครับผมก็ได้ทักไปหาเพื่อนผมครับในเฟซเพื่อนผมคนนี้มันชื่อว่าไอเจครับแต่ผมขอบอกอย่างนี้ก่อน สมัยก่อนครับการที่เราจะตามหาใครสักคนหรือการที่เราจะคุยกับเพื่อนสักคนนะจะแบบที่บ้านไม่มีคอมนะมันค่อนข้างที่จะยากครับเออเพราะว่าการที่เราจะเล่นเฟซเล่นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะสมัยก่อนก็คือต้องเข้าร้านเกมครับเออในโทรศัพท์มันไม่มีครับเฟซอะจะเล่นเฟซเล่นอะไรเงี้ยคุยเอ็มคุยแชทนะต้องไปที่ร้านเกมอย่างเดียวครับและด้วยความที่เพื่อนผมบ้านเพื่อนผมนะตอนนั้นมันอยู่ไกลแบบจากร้านเกมไงนานๆทีครับกว่าที่มันจะมาร้านเกมอะมันเข้าใจไหมเออแล้วก็เวลาก็ไม่ตรงกันซึ่งไอเจเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนผมจากโรงเรียนเก่าครับตอนโรงเรียนประถมผมก็ทักไปหามันครับเฮ้ยเจนี่กูแอคนะกูมีเรื่องจะถามอะไรหน่อยผมก็พิมพ์ไปปุ๊บแล้วก็ข้ามมาอีกวันหนึ่งครับเพื่อนผมมันก็ตอบเฮ้ยแอ็คว่าไงแต่ว่าตอบเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วก็คือมันเลิก on ไปแล้วครับแล้วผมก็ต้องพิมพ์กลับไปหามันอีกครับว่าเฮ้ยเจกูมีอะไรจะถามหน่อยโทรมาหากูเลยนะแล้วผมก็ให้เบอร์มันไปครับแล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งครับไอ้เจตอบผมอีกทีนึงโทรศัพท์กูไม่มีตังค์ <laughs> อะไรวะ <laughs> พิมพ์อยู่เงี้ยแบบมันมาเล่นแชทครั้งหนึ่งก็คือตอบกูแค่คำคำสองคำแค่นั้นแหละเออแล้วผมก็โง่ไงไม่พิมพ์แบบทีเดียวให้มันเสร็จสับไงเออพิมพ์แม่งขยักขย่อนอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาแม่งเกือบอาทิตย์อะกว่าจะรู้เรื่องอะแล้วผมก็บอกเอ้ยเจงั้นมึงเอาเบอร์มึงมาเดี๋ยวกูโทรไปพออีกวันหนึ่งปุ๊บไอ้เจก็ให้เบอร์มาปุ๊บผมก็รีบโทรเลยบอกเฮ้ยเจเนี่ยกูมีเรื่องกับเออเด็กโรงเรียนมึงอะคนหนึ่งเว้ยเนี่ยกูมีรูปอะมึงเอาไปดูให้หน่อยดิดูดิว่ามันรอรถประจำตรงไหนมันมีพวกไหมเออผมก็ส่งให้ไอ้เจไปครับและเจก็บอกว่าเฮ้ยแอ็คแต่ว่าเดี๋ยวนี้กูไม่ค่อยได้เข้าร้านเกมนะเออแม่กูอะไม่ให้กูเข้าร้านเกมต้องรอประมาณวันสองวันนะบอกเออเออได้ได้ไม่รีบสรุปครับอาทิตย์กว่าๆครับกว่าไอเจแม่งจะเข้ามาดูรูปในเฟซครับพอไอเจมันเข้ามาดูรูปในแชทปุ๊บคราวนี้มันก็โทรหาผมเลยบอกเฮ้ยแอ็คไอคนนี้กูรู้มันรอรถประจำอยู่หน้าโรงเรียนเออแล้วผมก็ถามเขาว่าเอ้ยมันอยู่กับพวกรุ่นใหญ่ไหมวะไอเนี้ยไอเจมันก็บอกว่าเอ้ยไม่ไม่ไอไอนี่มันไม่มีพวกเออมันมีแค่พวกในโรงเรียนเออซึ่งวันนั้นผมก็แบบอุ่นใจแล้วซึ่งสาเหตุที่ผมต้องถามนะว่ามันอยู่กับพวกรุ่นใหญ่ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าสมมติกูไปต่อยมันแล้วแบบไปเจอต่ออ่ะมึงเข้าใจไหมไปเจอแบบมันอยู่กับพวกรุ่นใหญ่อ่ะไอชิบหายกูโดนเลยนะกูโดนกูโดนเซิงแล้วกูโดนล้มแน่ <laughs> กูโดนหนักเลยเออซึ่งผมต้องถามก่อนให้แน่ใจถ้าสมมติมันอยู่กับพวกรุ่นใหญ่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันเอออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจังหวัดผมนะตอนนั้นอ่ะมันมีหลายแก๊งมากครับมันมีเป็นแก๊งๆเลยนะเออมันนักเลงมากมันเถื่อนมากเลยตอนนั้นอ่ะซึ่งตอนนั้นมันก็แบบได้ข้อมูลมาครบแล้วว่ามันอยู่มออะไรครับมันรอรถประจำที่ไหนชื่ออะไรมีพวกไหมอะไรเงี้ยคือรู้หมดแล้วครับพออีกวันหนึ่งมาปุ๊บผมก็ได้ไปบอกไอ้เกมที่โรงเรียนครับบอกเฮ้ยเกมกูรู้ตัวแล้วเว้ยกูรู้แล้วว่ามันรอรถประจำที่ไหนไอ้เกมบอกแม่งเย็นนี้แหละไปเลยสัตว์ไปส่องก่อนไปสเกลดูก่อนว่ามันรออยู่ตรงไหนแล้วก็หน้าตาอะไรนี่มันเป็นยังไงก็ตอนนั้นกะว่าแค่จะไปดูเฉยๆครับดูว่าเฮ้ยมันหน้าตามันเป็นอะไรอะไรยังไงเงี้ยเพราะวันหลังมาจะได้ต่อยไม่ผิดตัวครับอะไรอย่างงี้เห็นตัวจริงก่อนซึ่งจริงๆแล้วผมขอบอกงี้ก่อนนะที่ผมจะไปต่อยมันอะผมไม่ได้จะไปต่อยไอ้ไอ้คนนี้นะเว้ยคือผมอะจะไปต่อยไอ้เพื่อนมันที่มันปากดีอะที่มันด่าผมอะที่มันด่าผมกับเพื่อนผมอะซึ่งไอ้ไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่เป็นแฟนกับรุ่นพี่ผมอะก็คือไม่ได้ด่าอะไรมากหรอกก็แค่ก็ด่าเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่ได้ด่าแบบโคตรพ่อโคตรแม่นะแค่แบบด่าแค่ว่าอ่ะแล้วมึงเป็นอะไรอะมึงเป็นกับเพื่อนกูอะแล้วมึงจะทำไมกับเพื่อนกูอะมึงเอาเพื่อนกูปะล่ะเออมันพูดอย่างนี้เว้ยมันแค่แบบโยนไอ้เพื่อนมันนะแต่ด้วยความที่ผมอะหาตัวเพื่อนมันไม่ได้ก็คือไม่รู้ไงคนไหนรู้แค่ไอ้คนนี้คนเดียวไงก็เลยต้องเอาไอ้คนนี้ครับแล้วพอตกเย็นครับผมก็ไปกับไอ้เกมเลยครับสองคนไปกับคลิกสีแดงตัวร้ายๆของไอ้เกมครับสมัยก่อนคลิกตัวนี้แบบแบบโอ้ยขึ้นชื่อเลยนะผ่านโรงเรียนไหนก็คือแบบเบิ้ลแบบบึ้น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 นี่แบบต้องโดนส้นตีนอะใครขับคลิกตัวเนี้ยก็คือตอนนั้นครับไปกับไอ้เกมสองคนครับเพื่อนผมบอกว่ามารอรถประจำอยู่ที่ศาลาหน้าโรงเรียนครับเออผมก็ขี่ไปครับปั๊บพอขี่ไปถึงปุ๊บคราวนี้ผมก็เจอครับเจอแบบเจอมันเลยคือหน้ามันเหมือนกันในเฟซเลยแบบไม่ไม่ต่างเลยแบบชัดเจนนะแบบรู้เลยว่าคนนี้ครับผมบอกไอ้เกม คนนั้นเว้ยกูว่ากูจำได้กูจำไม่ผิดแน่นอนกูจำหน้าได้คนนี้แหละไอ้เกมก็บอกเออใช่กูกูเห็นรูปที่มึงส่งมาแล้วต่างคนต่างแบบตกลงว่าใช่ซึ่งตอนนั้นน่ะมันนั่งรอรถประจำอยู่คนเดียวครับมันนั่งรออยู่ตรงศาลาครับมานั่งอยู่คนเดียวโดดๆเลยแล้วก็แบบมีใครก็ไม่รู้ว่ายืนเต็มศาลาเลยมันก็นั่งกอดอกอยู่ครับตรงศาลานั่งมองนู่นมองนี่ปุ๊บพอคราวนี้ผมกับไอ้เกมเห็นเฮ้ยมันรอรถประจำคนเดียวเว้ยไอ้เกมไอ้เกมก็เลยแบบไม่รอช้าครับขี่รถเข้าไปปั๊บจอดหน้าศาลาจอดเสร็จปุ๊บไอ้เกมลงรถเดินเข้าไปตรงหน้ามันอะมึงปากดีเลย ถีบพัวถีบเข้าอกเต็มๆเลยแล้วไอ้นั่นแบบหงายลงไปกับพื้นอะผมแบบกระโดดลงรถปุ๊บเข้าไปตำสามทีป้าบป้าบป้าบหันมากลับมาอีกทีปุ๊บโอ้โหแม่งพวกมันแม่งเต็มศาลาเลยไอ้ที่ยืนอยู่บนศาลานั่นนะพวกมันทั้งนั้นครับผมก็เลยต่อยไปอีกทีครับเป็นสี่ทีและเกมก็เตะไปอีกทีครับแล้วก็ขึ้นรถกลับครับพอกลับเสร็จปุ๊บคราวนี้ผมว่าแม่งพวกมันอยู่เต็มศาลาเลยไอ้เกมไอ้เหี้ยมึงแม่งเปิดไม่ดูเลยวะบอกไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้กูเห็นแม่งมานั่งอยู่คนเดียวซึ่งตอนนั้นอ่ะมันนั่งอยู่คนเดียวก็จริงครับแต่ว่าเพื่อนมันครับรอรถประจำอยู่ด้วยครับที่ศาลาไอ้เหี้ยครบแก๊งเลย ซึ่งตอนนั้นเพื่อนผมไอ้เจมันบอกก็จริงครับว่ามันรอรถประจำอยู่ที่ตรงนี้แต่มันไม่ได้บอกครับว่ามันรออยู่กับพวกเพื่อนมันไอ้ชิบหายโอ้โหแล้วพวกกูไปกันสองคนดีนะพวกมันไม่กล้าเข้าเว้ยเออถ้าพวกมันแบบเข้านะโอ้โหกูโดนเละครับตอนนั้นกูโดนกูโดนเละแน่นอนเพราะมันอยู่กันแบบหกเจ็ดคนนะผมก็คุยกับเกมว่าไอ้เหี้ยกูนึกว่าแม่งมันอยู่คนเดียว แม่งที่ไหนได้อยู่กันเต็มเลยครับซึ่งตอนนั้นผมก็คุยกับไอ้เกมว่าดีนะแม่งมันแม่งไม่กล้าเข้าเฮ้ยทำไมมันถึงแม่งไม่กล้าเข้ามาต่อยเราวะเออผมก็สงสัยว่าไอ้แค่กูมากันสองคนนะทำไมมันมันถึงไม่กล้าเข้ามาต่อยวะไอ้เกมมันก็บอกว่าเฮียพวกมันแม่งไม่กล้าอะไรอย่างงี้ครับก็คิดว่าพวกมันแม่งไม่กล้าเข้ามาต่อยครับแล้วพอคราวนี้พอผมกลับบ้านปุ๊บผมก็คิดไว้แล้วว่ามันนะต้องโพสต์เฟซอะไรสักอย่างแน่เลยผมก็ไปร้านเกมครับแล้วผมก็ไปส่องเฟซมาครับจะดูครับว่ามันโพสต์อะไรไหมพอไปถึงครับก็จริงด้วยครับมันก็โพสต์เฟซครับมันก็โพสต์ครับว่าใครว่าแม่งลุมต่อยกูโคตรมาเลยมากันเป็นฝูงมันพิมพ์อย่างนี้เว้ยมันบอกว่ามากันเป็นฝูงไอ้เหี้ยซึ่งตอนนั้นผมก็งงครับอะไรวะมากันเป็นฝูงกูมากันสองคนเองนะเออซึ่งตอนนั้นผมไปกันแค่สองคนไงแต่ว่ามันพิมพ์แม่งแบบมากันเป็นฝูงเลยแล้วก็พวกเพื่อนๆมันครับก็มาคอมเมนต์กันสนุกปากเลยด่าเหี้ยแม่งมากันเยอะทำเก่งพวกผู้หญิงนะก็มาคอมเมนต์ครับพอมากันเยอะแล้วก็ทำเก่งกับเพื่อนกูแม่งไม่กล้าต่อยตัวตัวกับเพื่อนกูแบบโหด่าพวกกูเละเลยหาว่าพวกกูมากันเยอะครับซึ่งตอนนั้นผมก็งงครับว่าอะไรวะกูกูไปกันเยอะตรงไหนวะผมก็โทรไปหาเกมไอ้เกมมึงเข้าไปดูเฟซมันดิไอ้เหี้ยมันบอกว่าพวกเรามากันเยอะเว้ยเราไปกันแค่สองคนซึ่งตอนนั้นผมก็งงครับผมก็เลยคิดครับนอนคิดคุยกับไอ้เกมว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมมันคิดว่ากูมากันเยอะวะแล้วตอนนั้นอะผมก็นึกขึ้นได้ครับว่าเอ้ยหรือว่าจะเป็นเพราะไอ้นี่วะซึ่งตอนนั้นที่ผมไปหามันใช่ไหมผมไปกันสองคนก็จริงแต่มันมีวัยรุ่นที่ไหนไม่รู้กลุ่มอื่นครับไม่ใช่กลุ่มผมนะขี่ตามหลังผมมาด้วยแล้วคือเห็นผมมีเรื่องไงก็คือต่อยตีกันอย่างเงี้ยพวกมันก็จอดดูครับเออซึ่งตอนนั้นผมก็เห็นครับมาจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นกลุ่มเลยเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามครับแต่ว่าไม่ได้มากับผมนะเออซึ่งพวกมันนะก็อาจจะคิดว่าไอ้กลุ่มนั้นอะเป็นพวกผมครับแต่จริงๆอะไม่ใช่ครับ คนละกลุ่มครับเออกูไปแค่สองคน ซึ่งตอนนั้นครับพวกมันก็ด่าผมครับว่าไอ้พวกหมามูไอ้โหแล้วก็ผมโดนตอนนั้นผมจำได้เลยแชทอะมันมีผู้หญิงอะแบบอยู่คนกับปากดีจังเลยอะผมไม่รู้นะว่าอยู่ในเหตุการณ์ไหมอะโหด่าพวกผมเสียหายจัดด่าแบบกระจอกจัดหาหมาแม่งแค่มากันเป็นฝูงไอ้ฮาลุมเพื่อนกูคนเดียวอะไรวะไอ้ชิบหายกูกูต่อยกันอยู่สองคนแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนไปอยู่กับแม่งห้าหกคนเออไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเออซึ่งตอนนั้นครับผมก็โคตรงงเลยซึ่งผมขอบอกอย่างนี้ก่อนสาเหตุที่ผมต่อยมันอะไม่ใช่เพราะว่าเรื่องผู้หญิงนะเป็นเพราะว่าปากมันครับมันปากดีครับมันด่าพวกผมอะมันด่ายังคนพ่อคนแม่ซึ่งมันพูดไม่ได้ไงถ้าผมพูดไปมันมันโคตรหยาบอะแล้วก็เพื่อนมันที่ทำให้ผมวิบอะมันหาว่าผมใส่ตังหูแม่เหล็กครับมันหาว่าผมใส่ตังหูปลอมครับกูไม่ยอมไงไอ้เหี้ยมึงดูถูกกูเกินไปครับหาว่ากูใส่ตังหูแม่เหล็กไอชิบหายก็นี่แหละครับก็จะเป็นประสบการณ์ครับก็จริงๆครับผมก็ไม่อยากเล่านะเดี๋ยวแม่งพวกเองก็หาว่าแม่งพี่โม้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวกูจะให้ไอเกมวาทินมาคอมเมนต์ข้างล่างครับว่ามันคือเรื่องจริงไอชิบหาย <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าคลิปนี้นะครับคำพูดคำจาใดไม่สุภาพพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับก็พี่พยายามเล่าให้มันได้อรรถรสนะก็อย่าดราม่าเรื่องคำยงคำหยาบนะพี่ก็อย่าพยายามตัดครับพวกคำยงคำหยาบเนี้ยออกครับก็ อ่ะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู